มื้อนี้มาหาเฮียโกเด้อค่ะเฮียโกสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
แม่บ้านไปไสคือเงียบจ้ะ
อันเขาเจ้าพากันไปตัดละมัน
ตัดละมันปลูกบ่ค่ะ
ว่าสิกู้มันว่าซั่นนะ
มื้อนี้ได้ยินข่าวว่า เลขมาแล้วหนูก็แล่นลอยมาเลย
<laughs>
<laughs> ดีใจนำ FC
โทรมาแต่เมื่อวานนี่ล่ะว่าเลขมาแล้ว
บ่ค่ะ หนูเห็นอัน ไปเบิ่งอันสายที่ไม่ได้รับเบอร์โทรเฮียหนูเห็นตอน4 ทุ่ม
อ่า
สิโทรมาถามหนูก็
<laughs>
อันย่านอันแม่บ้านว่าโทรมาหยังดึกดื่นนะหนูก็เลยบ่โทรเลย
อ่า
ก็เลยป้าไว้บัดตอนเช้าถึงโทรไปอีก
เวลามันหลายอยู่ดอก
ค่ะ ก็มื้อนั่นมอบไปแล้วเนาะที่ FC โอนมาก็มอบไปมื้อนั้นถ้าจำบ่ผิด10,900เนาะ
แม่นแม่น 900
แล้วมื้อนี้นะคะแนวทางของเฮียนะคะ เลขมีที่มานะคะ09กับ07นะคะ เน้น09บนกับมาตรงๆ มอบไปแล้วหมื่นกว่านะคะ ก็มีอีกรอบสองนี่คือกอกสอง FC โอนมานะคะนนทิยาก็จะมอบอีกนะคะ ประมาณ3-4ท่านนะคะเท่ากับจะบ้าไล่ซื้อคือกันนะคะก็หาเฮียเพิ่นเพิ่งคือกัน ว่ายอดเงินตรงกัน จะบ่อ่านเอาความปลอดภัยของช่องนะคะ ทุกบาททุกสตางค์ถึงมือแน่นอนนะคะนนทิยาบ่มีการกักไว้ทั้งใดๆทั้งสิ้นนะคะ เป็นเงินรอบที่สองเป็นเงินทั้งหมดทั้งมวล 2,400 ถึงมือเฮียแล้วนะคะ
ขอบคุณครับ
นะคะ FC เพิ่นบางคนก็คอมเมนต์มาว่า ให้แบ่งเพื่อนนำเด้อ
<laughs> แบ่งอยู่ครับแบ่ง
ค่ะ
กับแบ่งกันทุกเที่ยนน่ะ
จ้าจ้า
แบ่งทอๆกัน
นะคะแล้วก็ขอบคุณ FC นะคะที่ให้ความไว้วางใจครับทางช่องของเฮานะคะนนทิยาจะทำหน้าที่ตรงนี้ให้ดีที่สุดนะคะ ไม่มีการกักไว้ใด ๆ ทั้งสิ้นวัดครึ่งหนึ่งกรรมการครึ่งหนึ่งบ่มีเด้อค่ะสำหรับช่องนนทิยานี่บ่มีนะคะ
<laughs>
ได้ยินว่าแนวทางเลขมีที่มามาแล้ว แม่นบ่คะเฮีย
แม่นมาแล้ว
หนูฟังบ่ผิดเด้อนะ เพิ่นว่าจังใดอาจารย์เพิ่นว่าจังใดเพิ่นสั่งคมมาวางใด
เพิ่นว่า งวดนี้เตี้ยก็มีหลายคู่อีกหน่อย
งวดที่ผ่าน
มีสามคู่งวดนี้เตี้ยแฮงบ่ให้กลับว่าซั่นนะ
งวดที่ผ่านมา
ให้กลับแต่ ตัวอันหยังก่อ
ตัวเน้นบ่
ตัวเน้นให้กลับแต่ตัวเน้น
งวดที่ผ่านมานี่มาสองคู่งวดที่ออก88มาคู่เดียว งวดที่ออก09นี่มาสองคู่มา09กับ07เน้น09บนมันก็ออกตัวเน้น สำหรับงวดนี้มาตัวใดแน่
มา97
97
39
39
59
59เน้นตัวใด
เน้น97
เน้น97
ให้กลับพร้อม97นี่เตียทุ่มนั่นบ่กลับก็ได้ว่าซั่น
ถ้าให้กลับความหนูสิเขียน79นำเด้อ
แม่น
ย่าน FC บ่กลับ ตัวนี้ เน้นตัวนี้แมันบ่
เน้นตัวนี้
แล้วหนูจะวงว่าตัวเน้น นี่คือเน้นตัวนี้
อัน 39กับ59บ่กลับก็ได้
ให้ตรงๆกันบ่สองตัว
ให้ตรงๆ อันตัวบ่ให้กลับมันก็ซื้อพ่อกันทื่นไว้ว่าซั่นว่า
ค่ะ
คือว่าคันมาหลายตัวให้หลายตรงที่สิบ่พลาดว่าซั่นว่าแจ้ว่า
แล้วย่านพลาดคันให้บ่หมดสุโตย่านออกโตสิบ่ให้
แม่น
ก็เลยให้หมดทุกโต
ให้บ่ทุโต เสีย แห่งบ่ให้กลับก็ได้ว่าซั่นนะ
เลขทั้งหมดทั้งมวลนี่เลขมีที่มา
มันสิลงทุนหลาย เลขมีที่มา
เลขทั้งหมดทั้งมวลนี่ เจ้าของ เพิ่นให้มาเพื่อนเฮียให้มาเพิ่นเน้นบนหรือล่าง
เน้นบน
เน้นบน กันล่างนิดน้อยบ่
กันล่างนิดหน่อย
คือได้ยินว่าเฮียกับฝันหางเดียวแม่นบ่ค่ะ
ฝันอยู่ฝันหางเดียวฝันว่าไปนอนอยู่เถียงนา
จ้า
เที่ยงฝันย่ำขึ้นนอบอนน้ำเว้น
จ้า เอ้า
ได้ยิน
สรุปว่าฝันยามเว้นกับยามคืนอันใดแม่น
ย่ำเว้นสิแม่นกว่าป่ะ
หายามคืนมันเป็นบ่สนะเฮียฝันยาม็คืนมันคือออกลาวอยู่
ก แม่นอยู่ แม่นอยู่ห่างเที่ยก็เลย
อัน 44กับ 18นั่น
เที่ยมันฝันย่ำเว้นฝันทีเดียวเนาะมัน
ค่ะฝันว่าจังใด
ก็ออกเลยนะ ฝันว่าเขาว่าเลขมันสิออกงวดนี้ออก089เด้อเขาว่า
ฝันหางเดียวฝันมื้อใด
ฝัน มือ ขึ้นเลขที่มาขึ้น วันอาทิตย์ละมั้ง
วันอาทิตย์ที่ผ่านมา
แม่นมือว่านก็ไปฟอกนะ
อ๋อเมื่อวานไปฟอกเพิ่นว่าเลขจะออกตัวใดก่อน
089ว่าซั่นนะ งวดที่มาเลขที่ออก089เขาว่า
089 ผู้หญิงผู้ชายว่าคือว่ามันตะมันแท้
มีเสียงผู้หญิงผู้ชาย
ทั้งผู้หญิงผู้ชาย
แม่นอยู่นำกัน
เว้าคือกันเลย
เสียงเดียวกัน
ว่าเลขจะออก089
แม่น
งวดสิมาหรืองวดนี้สิออก 089
งวดนี้แหละเขาว่างวดที่มา
เลขจะออก ว่าเป็นตะมันแต่พี่น้อง
เสียงมันแห่งเสียงมีผู้หญิงมีผู้ชายอยู่นำกัน
แต่ว่าเว้าตัวเดียวกันเบิด
เราตัวเดียวกัน
เป็นตะมันแต่พี่น้อง
นอนย่ำขึ้นนี่บ่ย่ำเบ็ดเนี่ย
โอ้ยเจ้าฝันย่ำขึ้นบ่สนะตอนที่เจ้าฝันว่าหมู่เจ้าตายแล้ว
ก็ย่ำขึ้นนะ
ก็คือออกอยู่ซั่นล่ะอายุหมู่เจ้า 6336 ออกบ่ซั่นน่ะตายแล้วกลับมา
แม่นเนี่ย ออกอยู่บัดนี้ก็มางวดหนึ่งก็มาฝันมารถเหยียบเนาะ
คือออก
จมลงดินนั่นออกกัน64น่ะ
เออ คันตัดมันก็สิตัด08เนาะ09 89
ตัดอยู่ว่าเมียน
บ่ตัดให้เพิ่น
เข่งเข่งลง
ตัดให้เพิ่นเบิ่งซื่อๆเลขสองตัวมันตัดได้จังซี่
งวดก้อนคันมันบอกก็ถึกแล้ว
หึ
อันฝันได้870เนาะงวดก้อนนี่
เจ้าบ่บอกเจ้าย่านเป็นเลขหลายโต
ก็เลยว่าย่านมันเป็นเลขหลายตัว
ก็เลยสิเป็นเลขมีที่มาเขาบนเลขฝันเขาล่างเนาะแน่
แม่น
ก็บ่แน่ได้เลขเจ้าอาจสิเป็นล่าง80ก็ได้เนี่ย
<laughs>
เอ้าพี่น้องถาโดนแล้ว สิสรุปแต่ละขั้นตอนเด้อพี่น้องเด้อแนวทางของเฮียโกนะคะ เลขงวดวันที่1มิถุนายน2568เลขมีที่มาเพิ่นให้97 39 59นะคะเพิ่นบอกว่าเน้น97ให้กลับน้ำคือ79นะคะสรุปว่าเน้น79 97เน้นบนกันล่างนะคะ เน้นบนกันล่างเน้นที่สุดคือ9779นะคะโตกันคือ39 59เพิ่นบอกว่าถ้าให้หมดทุกโตมันจะบ่พลาดถ้าจะให้แค่คู่สองคู่กับย่านโตที่บ่ให้ออกมันบ่เฮีย
แม่นแม่น
ก็เลยต้องให้เบิดเลยให้เบิดทุกโต
วางซั่นน่ะ เพิ่นว่ามันจังบ่พลาดว่าซั่นนะ
บ่พลาดเน้นที่สุดคือ9779มันบ่ค่ะ
แม่น
39กับ59นี่ ตกกันแต่ว่าบ่ต้องกลับมันบ่ค่ะ
เพิ่นว่าบ่กลับก็ได้
โตที่9779ให้กลับนะคะสำหรับเลขความฝันของเฮียโกฝันหางเดียวโคโลฝันว่าเลขผู้หญิงผู้ชายโสกันว่าเลขงวดนี้จะออก089นะคะนนทิยาตัดหาย08 09 89นะคะ ทั้งหมดทั้งมวลเป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดที่แล้วฝันยังก็0
อัน อิหยังอัน870
870มันเลยออก 7มันเลยออก 87ถ้ามันบอกก็ออกกลางเนาะ
แม่น แม่น ออกล่าง
งวดที่ผ่านมา0870โอ้ยเนาะ
ว่ายามันหลายตัวยามันสับสน
เลยเบาๆเลยปล่อยตะเลขมีที่มาลง
แม่น แม่น
สุดยอดอีหลี พี่น้อง FC พิจารณาเด้อค่ะอย่าว่าเลขหลายโต อาจารย์เพิ่นบอกว่า
อันเลขกันซุ่มนี่ บ่มีมาอีกดอก เลขซุ่มอัน
เลขมีที่มานี่
เลขมีที่มาบ่มีมาอีก
ม้วนเดียวจบเลย
จบเลย
บ่มีหลายโต
มีครับนี่ล่ะ
บ่มีหลายรอบบ่ผิดเนาะ
บ่มีหลายรอบ
รอบเดียวจบ
รอบเดียว
บ่มีหลายโค้ง บ่แม่นเลขฝันเนาะ
บ่เป็นเลขฟัน
เพิ่นเว้ามาเลยว่าม้วนเดียวจบเลย
ม้วนเดียวจบเลย
มื้อวานมื้อก่อนเฮาปล่อยไปมันแค่เลขติดเนาะ
เลขติด
เลขติด
มันก็เข้ากันกับซุ่มนี้คือเก่าหั่น
มันก็อยู่ในนี่
แม่นอยู่ในหันคือเก่า อันนี้คือจับคู่มาให้แล้วของที่นะ
เพิ่นว่า ให้แบบนี้มั่นใจเลยว่ามันต้องมีคู่ใดคู่หนึ่งเข้ามันบ่
แม่น
ในสามคู่นี่
ต้องมีคู่ใดคู่หนึ่งเข้า
มันเคย
บ่พลาดบางทีนะ
มีบ่เจ้าถามเพิ่นบ่ว่าเคยมีบ่มันออกบนออกล่างในนี่
โดยมากมันสิออกบน เลข
เอ้า บ่เขียนอีกแล้วเนาะสิอธิบายไม่เด้อบัดนี้พี่น้องเด้อเอาเข่งๆเอาเข้าใจง่ายๆนนทิยาสายสองรอบนะคะ
อ่า
บางคนก็ฟังบ่ทันนะคะ สรุปแนวทางของเฮียโกนะคะ เลขมีที่มานะคะงวดวันที่1มิถุนายน2568เพิ่นให้79 97เป็นตัวเน้นนะคะ เน้นบนนะคะ เน้นบน39กับ59กับโตกันบ่ต้องกลับนะคะ เน้นบนกันล่างนะคะ เลขมีที่มามีซ้ำนี่นะคะ เพิ่นให้มาก สามคู่สี่คู่นะคะ เน้น99779นะคะสำหรับเลขความฝันนะคะเฮียโกว่าฝันหางเดียวก็อยากให้ลงนะคะงวดที่ผ่านมาฝัน870มันออก87นะคะงวดนี้ฝันมีคนโศกันว่าเลขจะออก089นะคะนนทิยาตัดให้08 09 89นะคะ ทั้งหมดทั้งมวลเป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะคะ เลขมีที่มาเน้นบนเด้อพี่น้องให้ FC โชคดีแนวทางของเฮียโกนะคะ อ้าวขอบคุณเฮียหลาย ๆ ที่แบ่งปันงวดนี้ให้
เอาขอบคุณครับ
FC โชคดีกับแนวทางของเฮียโกนะคะ เลขมีที่มากับเลขฝันหางเดียวเด้อพี่น้อง
ให้ FC รวยๆปังๆทุกคนเด้อ
บางคนอัน
โชคดีทุกคน
แต่ละโต้เลยตนทั้งโทรมาทั้งคอมเมนต์มา ทำไมเลขมีที่มาฉันไม่เห็นดูทุกวันดูคลิปทุกวันทำไมคลิปนี้ไม่เห็นเลยอุ้ยเสียดายเลขแค่สองคู่พลาดไปได้ยังไงพะนะโอ้แต่เหลือตนหลายเด้
หลายคนบ่
หลายที่สุดเลยว่า เลขออกแล้วจังเห็นค่ะว่าสิว่าหนูเอาเลขออกแล้วจังเอาคลิปนี้มาลงมันเป็นไปบ่ได้มันคือมีคนถือกันแหมมีคนถือมีคนโอนมาเฮาลงก่อนเลขออก3มื้อ4มื้อนะเนาะ
แม่นแม่น
มีแต่ว่าโอ้เสียดายเพราะว่า FC เห็นบ่เบิดคันมันเห็นเบิดอันทั้งสองเฮาเห็นเบิดอาจจะได้หลายกว่านี้นะที่เพิ่นโอนมาอ้าวงวดนี้
น้อง น้องชายก็โทรมาบ่ายอยู่เมื่อคืนเอาเลขได้เลขคือว่าบอกโอ้จักแล้วเนาะว่าซั่น
เพิ่นบ่เบิ่งช่องบ่
ก็บ่คิดพ้อบ่เบิ่งต้อง
อ้าวงวดนี้ให้ FC โชคดีเด้อค่ะหาซื้อไว้นะคะ